สวัสดีพี่น้องสวัสดีที่สุขุสุขคนเด้อพี่น้อง หลังจากว่าเอมาจะใส่เวทกบเนาะพี่น้องฝนตกขึ้นนี่ก็บ่ได้แห้งปานใดแต่น้ำห้วยไล่เติบพี่น้องเอ้ยมาก็เลย เบตยามกบเนาะก็เลยเอาลงจะได้เห็นในคลิปบาเอเนาะ มันน่าเชื่อพี่น้องมองสิมานปานนี่ ป้าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกัน คือจังมันลงเบิดแต่นะพี่น้องเอ้ย อู้ นี่แต่ปลาคอล้วนๆพี่น้อง โอ้ ยังหวานคือเก่า อู้ปลาปลาคอปลาลูกก็ได้พี่น้องเลยเต็มอยู่ เอาเอา เดี๋ยวปลุกไปก่อน อ้าปลาคอ พี่น้อง มาใส่เล็กโตเนาะอู้ปลาลูก ปลาลูกพี่น้อง หนึ่ง เออเออเออ สองปลาลูกสองโต สองละ อู้ปลาคอ คอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่พี่น้องหก ผู้ปลาลูก เจ็ด แปด เก้า โอ้มีตัวพอดีกินพี่น้องเลย แล้วก็ปลาหมอเรือปลาเค็งหวานว่าเอตัวไงเนี่ย โอ้ ปลาคอซิบโต นี่ได้พอดีปีกพี่น้องพอดีต้ม เบิดแต่บ่ เบิดอะเดี๋ยวเหลือปลาคาวอ่ะนี่ นี่ นี่ซ้ำนี่ พอดีกินพอดี คือเหยื่อลายวะ โอ้คิดว่าสิถือได้ป่ะนี่พี่น้องเอ้ย รถก็มีวะ นี่ปลาขาวตัวซ้ำนี่ นี่ตัวพอดีกิน ว้าว รถก็ได้เติบได้นี่ อ่ะไปสั่น เอ้ยไปยังบ่ไปอยู่ โอ้ สองสามปลารถอยู่นี่ เอาเอาเอา มันน่าเชื่อว่าจะถือลายปานดีๆป่ะ ปลารถลายเติบป่ะ ว่านว่าเอบ่ได้มาอยู่เอาปลารถว่านเขาไหลได้หลายพี่น้องเลย ปลาขาวอยู่ตัวใหญ่ ปล่อยซะ ขอหน่อย เปิด อ๋อ เดี๋ยว นี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาคอเลยมันล้วนเนาะ ปลาคอปลาลุก ปลาขาวแล้วก็ปลารดน้ำพี่น้อง โอ้ยบาทหนึ่งซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย เอาแล้วครับเอาไปค้างไว้ก่อน <coughs> โลเดียวนี่แห้งโลสี่สี่ห้าสิบด้วยหกเจ็ดสิบพุ่นแหละพี่น้อง ปลาคอปลาลูกเดียวนี่แพงแพง ปลาเพิ่งปลาลุกปลาคอพี่น้อง โอ้โอ้ ปลาปลาลุกความตัวใหญ่ พี่น้อง ปลาลุกหนึ่ง อู้ ระวังตะเงี่ยงกันปลาดุกนี่ อืม สอง อู้ปลาคอใหญ่ ปลา ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกสองอู้สามปลาดุกพี่น้อง สาม เอาขี้เอาก็ ปลาซิวนี่ก็ได้แต่เขาขี้ขานเดือด ปลาคอ พอดีตบสมๆพี่น้องเลย โอ้ปลาโลด อืมไปซ้ำ โอ้ ตายช่วยอยู่ นี่ นี่คือปลารส มันสวย ได้เติบเลยนี่พี่น้อง มาไว้ ยอมรับ ป้าดพี่น้อง ได้เติบเลยนี่ ยามสามบาทเนาะ นี่คือปลาคอปลารส เดี๋ยวว่าเอเสเดินทางกลับเนาะ ไปสากโทรศัพท์ก่อนพี่น้องแล้วก็สิใส่ไว้แล้วก็มื้อแรงก็สิมายามใหม่เนาะ น้ำพอดีซ้ำนี่ แนวแรงปลาดุกลงพี่น้องถาเบิ่ง อ๋อพี่น้อง บ่เอวเคย อู้ปลาคอตัวง่ายพี่น้อง พยายามรอบที่สามที่สี่เนาะครับเข้ามาบ้าน กลับมามาอยู่จีบพยายามจีบพี่น้อง ดึงขึ้นตกใจเบิดใบโตอีหยัง อู้ นี่ก็แค้นเบาเออีก เดี๋ยวเดี๋ยว มันสิบโดดไปบ่วะ เอากระสอบใส่ก่อน ปาดพี่น้อง ต้มสมเลยเนาะ ที่จริงก็ง่ายได้พี่น้องเนาะเน้นนอกจอนี่เนาะตัวจริงแห้งไง ปลาทุก นี่ ตัวนึงก็ต้มสมแล้วก็ อิ่มโนดนี่ สอนแต่ปลารสนี่แหละ มาไว้ซะ โอ้ปลาได้รอบนี้ เดี๋ยวสิดับไข่เบิ่งเด้อ ได้สำไหน ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เหนียวออกก่อน สี่ตัวละ ห้า หก โอ้ปลาบูก็มี หน่อยหด หกตัว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เก้า สอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้ ได้รถบาทละสามโตพี่น้อง แต่หนึ่งเขาเสร็จอยู่ประมาณเจ็ดแปดโตเนาะ เจ็ดแปดโตเท่าไหร่อู้ไหร่ช่องเกือบสองสามแต่พี่น้องเลยแต่หนึ่งเศร้าพัน หรือว่าห้าสิบบาทเนาะทางฝั่งไทย อ่า <coughs> มารอลุ้นกันอีกรอบสองพี่น้องว่ามันสีใบสำไรเนาะ นี่กับปลาคอตัวหนึ่ง ตบสมแดงโอ้ ผักนั่นนี่ น่าจะไปข้างไว้ มาพี่น้อง รอบสุดท้ายเนาะ ที่เป่าเอสิได้ยามนี่ก็ค่ำแล้วพี่น้องเลย ปาดพี่น้องเมืองไหน พี่ก็มีเนาะ ไล่เต๋อพี่น้องเลย ไหลอยู่ประมาณสองสามเตะอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเนาะ เบสได้ขอตัวกลับบ้านกันเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็หาปลาเบิดคลิปเนาะพี่น้องก็ไว้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะ ตั้งแต่มาแต่สารวัตรกับเบาน้อยๆพุ่นพี่น้องก็บ่สำบายเนาะก็ไข้มาเลยก็บ่ลงคลิป สี่ห้าวันนะ ไปพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเนาะ ครับคลิปนี้จบคลิปเพียงสำนี้เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเอแล้วก็เบิ่งโฆษณาแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นการสนับสนุนของบ่าวเอเนาะ ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ย